จบไปแล้วนะคะบทเพลงสั่งรักฝากดาวขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ หนูร้องหน้าลำโพงตรงนี้นะคะมันอาจจะมีหอนบ้างนะคะต้องขออภัยด้วยนะคะ
จ้า จ้า ครับแต่ว่าน้องก็ต้องเดินไปอยากจะให้ทั่วถึงทุกคนนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
มันก็อาจจะมีหอมบ้างนะครับไม่เป็นไรครับก็นะครับด้วยความตั้งใจของน้องกันแล้วกันนะครับ
จับมือ ขอบคุณค่ะ วันจันทร์หมุนให้ได้แสนนะค่ะ ไปช่วยกันโยกไหมคะ ลุ้นไหมคะลุ้นหนูก็ลุ้นเหมือนกันค่ะลุ้นแบบตัวเก่งไปเลยค่ะเพราะว่าแบบโยกอันนี้มันก็ไม่ได้มันได้ 5,000 แต่ว่า คนให้ฉายาหนูว่าอะไรรู้ไหมคะ
ว่า
ค่ะ
อะไรจ๊ะ
ต้นข้าว5,000
อุ๊ยใช่หรือเปล่าแต่เราเพิ่งแตกแสนไป2 ครั้งวันติดนี่ใช่ไหมคะ ใช่ดีไหมคะ ดีค่ะคุณป้าบอกดี ว่าอย่างนี้ค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะเดี๋ยวหนูจะรับรางวัลไปเรื่อยๆแล้วก็เดี๋ยวฟังเพลงกันต่อไปเลยนะคะเพราะๆค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณ เขาเรียกว่าอะไรนะคะจะเป็นปีกนกปีกนางฟ้าหรือปีกอะไรดีคะ ปีกอะไรดีขอบคุณมากๆเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นปีกนางฟ้าแล้วกัน
ปีกนางฟ้าตัวน้อย
โอ้ยรู้สึกว่าเหมือนไปวิ่งรอบสนามมา20 รอบเลยค่ะ
มันกว้างใช่ไหมอาจจะเดินเหนื่อยนิดนึง
พ่อพ่อแม่แม่ขาหนูมีกิจกรรมมาให้ทำค่ะ ยืดมือขึ้นมา
อ้าวยืดมือขึ้นมา
2 มือเลยค่ะโอ้ย
สองมือจ้ะ
ข้างหลังนู่นหนูเห็นนะคะไม่ได้ทำนู่นน่ะ ใช่หนูเห็นยืดมือขึ้นมานะคะตรงนี้ด้วยค่ะพ่อแม่แม่ขาแล้วก็อีกข้างหนึ่งด้วย
ทุกคนชูมือสองมือขึ้นมาครับผม
บิดซ้ายนะคะบิดซ้าย <laughs> แล้วบิดขวานะคะ ให้ทำทำไมคะ
นั่นน่ะสิ
วอร์มอ๋อ วอร์มนะคะเป็นการวอร์ม
อ๋อ
เพื่อเป็นการเตรียมรำกับพี่ๆศรสุพรรณโชว์นะคะ ให้วอร์มค่ะไม่งั้นเดี๋ยวรำแบบ ไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวมาวอร์มเพลงเร็วกับหนูหน่อยนะคะรับฟังเลยค่ะเพลงเร็วจบแล้วนะคะบทเพลงแฟนพุ่มพวงนะคะ
ผ่านไปครับแฟนพุ่มพวงอ้าวคนไหนเป็นแฟนต้นข้าวขอเสียงหน่อยแล้ว
หนูต้องขอ โอ้โห ขออนุญาตหอบหน่อยได้ไหมคะ
ได้จ้ะแต่อย่าดังมากลูกเดี๋ยวคนนึกว่างูเห่า
ค่ะ ค่ะก็วันนี้หนูอยากจะขอบคุณนะคะ ขอบคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ขอบคุณเฮียตีนะคะแล้วก็ ที่ให้หนูได้มาในวันนี้นะคะได้ให้โอกาสขอบคุณพี่แขกนะคะขอบคุณพี่หนิงด้วยนะคะ ที่วันนี้
เรียกพี่หนิงด้วย
ค่ะที่วันนี้ให้หนูมาร้องเพลงบนเวทีนี้นะคะ พ่อแม่จ๋า เมื่อ3 เดือนที่แล้วหนูยังลากลำโพงมาเปิดหมวกในตลาดเจเจอยู่เลย แล้วก็ตามตลาดแบบนี้นะคะ ก็ร้อง วันนี้นะคะ หนูมีโอกาสได้มาร้องเพลงบนเวทีนี้ แล้วก็ได้มีแฟนเพลงเยอะมากมายขนาดนี้ หนูจะมีวันนี้ไม่ได้เลย ถ้าเกิดว่าไม่ได้รับการสนับสนุนจากทุกๆคนจากแม่ๆพ่อๆทุกๆคนเลยนะคะ ขอเสียงปรบมือให้กับพ่อๆแม่ๆทุกๆคนหน่อยได้ไหมคะ หนูสัญญาว่าหนูจะตั้งใจเรียนเป็นเด็กดี ขยันซ้อมเพลง แล้วก็หาเงินเยอะๆนะคะ จะได้ปลูกบ้านให้ย่านะคะ อย่างที่หวังเอาไว้ เพราะฉะนั้นทิปหนูก็ต้องเยอะนะคะ ค่ะ
<laughs>
อย่าลืมนักดนตรีนะลูกนะ
ค่ะ เอาไม่เป็นเพลงทุกเพลงเลยนะคะ เดี๋ยวเรา เพลงทุกเพลงนะคะ ที่หนูนำมาร้อง ล้วนเป็นเพลงของพ่อครูแม่ครูที่หนูเคารพรักนะคะ ในวงการนี้ แต่ถ้ารักหนูนะคะ ก็รักในตัวหนูนะคะ ห้ามเอาหนูไปเปรียบเทียบกับใครเด็ดขาดนะ เพราะว่าหนูรักพ่อแม่ เพราะว่าหนูรักพ่อครูแม่ครูทุกๆคนเลยนะคะ ในวงการลูกทุ่งนี้นะคะ หนูจะเตรียมตัวเองเสมอ ด้วยบทเพลงนี้ค่ะ ชั่วเจ็ดทีดีเจ็ดหนค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับอาจารย์นักดนตรีหนูหน่อยค่ะ
เช่นเดียวกันครับปรบมือกับต้นข้าวด้วยแล้ว
ขอบคุณนะคะ โอ้ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ค่ะก็วันนี้หนูขอบคุณมากๆค่ะ ที่ติดตามมาชมหนูกันเยอะมากๆเลยหูล้นไปนู่น แล้วหนูมีคิวร้องเพลงกับพี่ๆศรสุพรรณโชว์นะคะ อีก10 กว่าคิวเลยนะคะ ติดตามได้ที่ Facebook นะคะเฟซพี่แขกนะคะเฟซ
จ้ะ ครับ
ค่ะ
เราต้องเจอกันอีกหลายงานเลย
เฟซพี่แขกศรสุพรรณโชว์ใช่ไหมคะ
ครับผมอันนี้แฟนเพจครับ
เนี่ยเรียกเขาว่าพี่แขกเนี่ยเขายืนยิ้มอยู่ข้างเวทีเนี่ย
ค่ะ
เมื่อกี้ยังเรียกพ่อแขกอยู่เลย
ค่ะก็วันนี้หนูขอลาไปก่อนนะคะ ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ปรบมือดังๆให้กับน้องต้นข้าวสุปรียาครับ
ศิลปินสาวที่มากไปด้วยความสามารถแห่งจังหวัดกาญจนบุรีครับ
ครับผม
อ่ะ
เนี่ยตอนนี้
รับรางวัลจากแม่ๆก่อนที่จะเข้าสู่ในช่วงต่อไปนะครับ
ครับผมนะครับตอนนี้เฮียตีก็มายืนรออยู่บนเวทีแล้วนะครับ ช่วงต่อไปครับเป็น